สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ยุก็พาลุงมาเก็บเห็ดกันนะคะ วันนี้เรามาดูป่าเก่าเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ เช้ามาเก็บเห็ดก่อนนะคะ บ่ายก็ต้องไปส่งปอเปี๊ยะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าปีนี้เราจะเจอเห็ดกันหรือเปล่า เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันยังมีเห็ดไหม เดินยากหน่อยเนาะ เจอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ได้แล้ว ตอนนี้ขาใหญ่แล้วนะ ขายาวแล้วค่ะ ก็เก็บได้แล้ว วันนี้เราจะมาเก็บข้างในก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกวันต่อไปเราจะเก็บข้างนอกนะคะ ป่านี้เป็นป่าใหญ่มาก ป่าใหญ่มาก แล้วก็เห็ดก็เยอะ แกงจืดได้แล้วนี่ นี่ค่ะ ดอกกำลังกินเลย มันได้ฝนเนาะ ฝนตกหลายวันเลย เราก็ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันนะ นี่ดอกเล็กๆเราก็ปล่อยไว้ ดอกเล็กๆเราก็ปล่อยไว้ วันนี้อากาศครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ บางทีอาจจะมีฝนช่วงบ่าย เราก็เลยรีบไปเก็บก่อนนะคะ บ่ายก็จะไปส่งปอเปี๊ยะกันเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้ว อันนี้กำลังขึ้นเนาะ เจออีกแล้วนะคะ นี่ดอกกำลังเหลืองเลย ดอกกำลังเหลืองเลย นี่ไปแกงจืดอร่อยมาก ดอกกำลังเก็บนะคะ สู้ มันอยู่หลบอยู่ข้างในเลยนะคะ อันนี้ขายาวแล้วก็เก็บได้ อุ้ยอยู่ข้างบนด้วย นี่นี่นี่ โอ้ย สติกเกอร์ติดมือค่ะ ได้แล้ว มันอยู่ข้างในนี่เป็นกลุ่มๆเลยพี่น้อง เป็นกลุ่มๆเลย สู้ นี่ค่ะ ข้างในนี่โต โตเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ว้าว ลุงไปไหนแล้วเนาะลุงอะ สวยงาม ดอกใหญ่เลยอะ นี่ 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 เห็นไหมคะ Va? Ja, jag vet, det har. Det också har. Du kan plocka det. Ja. Nej, jag har här redan. Ja. ลุงแกเจอเห็ดนะคะ ฉันเก็บได้ไหม มันเยอะมากเลยนะข้างล่างเนี่ย มันเยอะมากเลยข้างล่างนะ ฉันเก็บได้ไหม <laughs> อยากเก็บแย่แล้วลุง หันมาทางนี้ ทางนี้ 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 เราเก็บกองไว้ก่อนแล้วค่อยตัดขานะคะ อย่างงาม อย่างงาม วันนี้เอาไอ้ที่ตั้งขา iPad มาแบบไม่ถูกใจนะ อันเก่าที่เคยใช้น่ะดีกว่านะคะ หนักแต่ก็ดีกว่า อันนี้มันเบาแล้วเวลาเราตั้งปุ๊บเนี่ย มันล้ม <laughs> มันล้มพี่น้อง วันนี้ไม่พัดซะเลย คือไม่เหมาะเลยวันเนี้ย ถุงมือก็ใหญ่ อุ้ย นู่น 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 อันนี้เนี่ย เดี๋ยวอันไหนที่มันเล็กๆ เราก็จะปล่อยมันไว้นะคะ นี่ ไปแล้ว เราตัดขากัน อุ้ย กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น มันอยู่ข้างในนี่ อยู่ข้างในนี่ นี่ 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 อุ้ย อย่างงาม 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 นี่ ดึงออกมาโลด โอ้ นี่ค่ะ ดอกข้างบนจะแก่อยู่แล้วนี่ จะแก่อยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ไม่ใช่นะจ๊ะ มา เมื่อกี้เห็นตรงไหนแวบๆ นู่น นี่ค่ะ โซฟี่ ตรงนี้โตแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย ดูดิ ไอ้ที่มันดำนะ ไอ้ที่มันดำเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ฝน นี่ นี่ดอกงามงาม ดอกงามงาม เห็นไหม ว้าว สวยมากเลยอะ อย่างเยอะ อย่างเยอะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาออกก่อนเนาะ นี่ค่ะ อย่างงามอ่ะ อย่างงาม อย่างงาม นี่เราก็ใช้มีดไอ้ตัวนี้ตัดเนาะปีนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวต้นมันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยไอ้ต้นแบบเนี้ย กำลังขายเดียว ขายได้ราคาเนาะ ก็กันปัดมันมั่งก็ได้ บางทีเราก็ไม่ได้ปัดหรอกนะคะ ไหนที่มันเศษขยะเยอะๆเราก็ออกโอ้ยกำลังน่ากินเลยนี่ กำลังน่ากินเลย มันเก็บไม่ถนัด ตัดขาแล้วอันไหนที่ดอกมันไม่สวยเนาะ เราก็ทิ้งนะคะ ตัดรากไว้แล้วก็โยนไว้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันจะขึ้นอีก มันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่มันไม่สวยเราก็ทิ้งไป อันไหนที่มันดำๆช้ำๆมันก็ไม่เอา วันนี้น่าจะได้อยู่นะ 3-4 โล ลุงบอกว่าทางโน้นน่ะเยอะเลย แต่เราก็ทางนี้ก็ต้องเก็บไง ทางนี้เราก็ต้องเก็บเนาะ ก็แบ่งๆกันเก็บไป ลุงจะได้ไม่เบื่อเนาะ โอ้ วันนี้อากาศดีมากเลย ฝนไม่ตก ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 8-9 โมงนะคะ น่าจะ 9 โมงแล้วแหละ ก็ปัดๆมาหน่อย อันนี้ยังไม่ถนัดเนาะ ใช้มีด ปกติจะใช้กรรไกร หรือไม่ก็ใช้มีดสั้นๆนะคะ แต่วันนี้เราใช้มีดแบบนี้ เวลาตัดรากมันเราก็จะหว่านๆมันไว้ มันจะได้ขึ้นอีกนะคะ จะได้ขึ้นอีก นี่แหละ เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเราเข้าเมืองเราก็เปลืองตังค์ไง จำเป็นต้องจ่าย อยากได้อะไรก็ต้องซื้อ แต่ถ้าเราเข้าป่านี่เราช้อปปิ้งไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเก็บ เห็ดเนี่ยเอาไป เป็นรายได้เสริมเนาะ เป็นรายได้เสริม ช่วงนี้นี่เห็นใน เฟซบุ๊ค เริ่มเก็บกันเยอะมากเลย บางที่นี่คือ ดกมาก เขาเรียกว่าดกไหมอะ เขาเรียกคือมันขึ้นเต็มป่าเลยอะ อยากเจอแบบนั้นบ้างจัง เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าป่าใหม่เนาะ แล้วก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ป่าที่เราขับรถผ่านเนี่ยมันจะมีไหม เดี๋ยววันนี้เราต้องพาลุงไปเป็นเพื่อนนะคะ ตอนนี้ลุงเจอเห็ดแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดอกมันก็ยังไม่ใหญ่เนาะ เราก็จะเก็บแต่ดอกที่มันสมบูรณ์ไปนะคะ ดอกที่มันตายๆเหี่ยวๆเราก็ไม่เอาไป สวย สวยงาม ไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยกำลังอร่อย ตัดไป นี่เดี๋ยวเข้ามาอีกแป๊บหนึ่งนะ รออีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะโตอีกนะคะ นี่พี่น้อง อย่างงาม อย่างงา ม อันนี้เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะรอให้มันโตอีกก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะเก็บไปให้ลูกค้าเนี่ย 3 โลก่อนนะคะ โซ่ นู่น อันนั้นเราก็จะเอาไว้ก่อน นี่ค่ะพี่น้อง ได้ดอกงามๆ ดอกงามๆ เดี๋ยวยกให้ดูเลยนะคะ โอ้ย ปวดขาพี่น้อง ปวดเข่า นี่ เราเห็นกำลังขึ้นเยอะเลยพี่น้อง เราจะปล่อยไว้ก่อนเนาะ ถ้ามันขึ้นแบบดอกเล็กๆ เลยนะ นี่ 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 ยุ้ยจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 4-5 วันนะ จะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง คือมันก็คงจะโตพอดีนะคะ นี่เนี่ย แบตเตอรี่หมดพี่น้อง ความจริงอยากได้เก็บเห็ดให้เพื่อนๆ ดูอีกเยอะๆ นะ แต่แบตเตอรี่หมดแล้วอะ <laughs> งั้นเดี๋ยวต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลุงเนาะ ว่าลุงเก็บ ลุงบอกว่าเห็ดตรงนั้นเยอะ ไป เดี๋ยวเราไปหาลุงกันนะคะ ถ้าแบตเตอรี่หมดนี่ก็คือหมดเลยนะพี่น้อง ลุงเก็บอยู่ข้างในนู่น ตรงเนี้ยมันจะเยอะทุกปี Det har många.
Ja, nu är det fint.
Ja. Så. แต่ว่าแกเก็บแล้วนะ ตรงนี้ก็มี นี่ขึ้นแล้วนี่ โอ้ย นี่ก็มี Jag har här också. นี่ขึ้น ขึ้น ขึ้น เต็มเลย นี่ สวยงาม กำลังตะปุ่มตะปิ่ม ว้าว ตะกี้เห็นนี่ข้างในนี่นี่ นี่ รอให้มันโตก่อนนะคะ อีกสัก 4-5 วันยุ้ยจะเข้ามาใหม่ในที่นี้